ครับ อันนี้ก็คือเครื่องเครื่องบดละเอียด นะครับ การใช้งานมันก็เป็นฝาที่แข็งแรง บดได้สารพัดเลยนะครับ ในคลิปทั่วไปอาจจะบดหินนะครับ แต่คลิปนี้จะให้ดูคือบดทับทิมเป็นอัญมณี นะครับ เป็นแบบสามใบมีด อันนี้ ทับทิมนี่ถือว่าแข็งมาก แข็งนะแข็งรองจากเพชรเนาะ เพชรทับทิมแล้วถึงจะเป็นหยก แล้วก็จะเป็นพวกพลอยนะครับ เพราะฉะนั้นทับทิมถือว่าเป็นอัญมณีเป็นรัตนชาติที่เนื้อแข็งมาก เราจะใส่ครั้งละประมาณหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ปิดฝา เดี๋ยวมาดูกันว่า อ่า ปิดฝาล็อก ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับ อ่าโอเคเสียบปลั๊กเอาเลยนนยังไม่ได้เสียบปลั๊ก
เสียงจะดัง เสียบแล้ว
อ่า เอาเลย อ่า เสียงเงียบแล้ว นะครับ นี่แค่ประมาณ สิบ วินาทีเองนะครับ สิบถึงสิบห้า วินาที นี่ เห็นไหมครับ ทับทิมที่ลงไปเป็นเม็ดๆเมื่อสักครู่นี้ ป่นเป็นเนื้อผงแป้งแบบนี้เลยนะครับ ก็จะนำไปทำประโยชน์อื่นได้นะครับ อันนี้ทดลองให้ดู นี่ถือว่าเป็นสสารที่มีความแข็งมากพอสมควรรองลงจากเพชรเลย ยังละเอียดได้ขนาดนี้นะครับ